สวัสดีค่ะ พบพ้อกับช่องกระเทยชนบทพาเลาะอีกแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งอันนี้เนาะจ้า มาเบิ่งพืชผักสวนครัวของอีสานบ้านเฮาเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ตอนนี้นางก็อยู่ที่จังหวัดอุดรค่ะ อันน่าสิแม่นต้นบักกูดนะคะเนาะ มะกรูด มะนาว มะพร้าว ส้มโอนะคะ เบิ่งกันเลยจ้าพี่น้องจ้า งามๆ ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นกล้วยค่ะ ใบกล้วย ต้นกล้วย ใบตองบ้านเฮาเนาะจ้า พุ้นน่ะ เบิ่งดูกล้วยสวยๆ อันนี้ก็สิเป็นดอกแคค่ะพี่น้อง เบิ่งธรรมชาติบ้านเฮา ดอกแคค่ะ นี่ค่ะ เขาก็ริมรั้วทานได้นะคะ ริมรั้วกินได้ค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งกล้วยค่ะ <coughs> ริมรั้วทานได้นะคะ พี่น้องจ้า งามๆ ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นกะเพราริมรั้วนะคะ กะเพราบ้านเฮาหอมๆ เด้อนี่พี่น้องค่ะ หอมค่ะ ขนุนค่ะ ขนุนหรือบักมี่นะคะ พี่น้องค่ะ ต้นบักมี่ค่ะ อันนี้ก็สิเป็น อันนี้เป็นพุทราค่ะ หรือบักทันนะจ๊ะ บักม่วงจ้าพี่น้องจ้า เปรี้ยวปากค่ะ เปรี้ยวปากจังเลยจ้า ปะติโท บักม่วงค่ะพี่น้องค่ะ บักม่วงอุดรจ้า อยู่จังหวัดอุดรค่ะพี่น้องค่ะ เขตรอยต่อจากหนองคายนะคะ ต้นบักขาม เบิ่งบักม่วงพี่น้อง ลูกเบ้อเร่อเลยค่ะ แต่กินส้มแซ่บๆ ค่ะ ม่วงน้ำดอกไม้ อุ้ย เบิ่งดูค่ะ ต้นบักเขียบค่ะ หรือว่าน้อยหน่านะคะ กำลังเป็นดอกค่ะพี่น้อง ขนาดต้นน้อยๆ เด้นี่ ป๊าด บักม่วงน้อยดกๆ ค่ะ โคตรดกเลยค่ะ ดกคักดกเลย ห้ำฮอน ต้นน้อยๆ ก็เป็นหมาก ป๊าด พี่น้องคะ อันนี้ต้นผักหวานค่ะพี่น้อง ผักหวานยอดสางหลางเลยจ้า
เสื้อเอิ้นปรุงต้มไก่แน่นะ
ปรุงบ่เป็นดอก
ต้มไก่ใส่น้ำบ่
ต้มไก่ใส่น้ำบ่ ผักกะแยงจ้า ผักขะแยงหอมๆ <laughs>